สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ มาครับ วันนี้กับโจอุดรเหมือนเคยครับ จะพาไปชมนะครับ การนับเวลานะครับ นับยังไงนะครับ จะมี 3 อย่างนะครับ 1 ครับ นับเวลาจาก Reel ครับ 2 นับเวลาจากวิดีโอครับ 3 นับเวลาจากไลฟ์สดนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่านับเวลาต่อวันยังไง แล้วต้องทำเวลายังไง ให้ครบกำหนดนะครับ ภายใน 60 วัน 60,000 นาทีครับ เบื้องต้นผมเฉลี่ยให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือวันละ 1,000 นาทีนะครับ จะครบ 60,000 พอดีภายใน 60 วันครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเวลานับยังไง หลายคนยังหลงทางอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ไปหาความรู้กับโจดอนครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ ถ้าดีส่งต่อครับเพื่อนๆนะครับ ไปชมกันครับว่า อันดับแรกเราต้องเข้าไปตรวจสอบที่ไหน แต่เป็นเพียงเวลาข้างต้นนะครับ ยังไม่รวมเวลาที่ ลบออกจากของเดิมที่เรายังทำไม่ผ่านนะครับ อันนี้เป็นเพียงเวลาเบื้องต้นที่จะตรวจสอบในแต่ละ 1 วัน เราต้องทำเพิ่มเท่าไหร่ แล้วเราควรจะพักผ่อนเมื่อไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ไปชมกันเลยครับว่าขั้นตอนง่ายๆ มีอะไรบ้าง ไปกันครับ ไป มาครับ เราเข้ามาที่หน้า dashboard นะเพื่อนๆนะครับ หน้า dashboard ของโปรไฟล์นะครับ หลังจากโปรไฟล์นะครับ แล้วก็จิ้มมาที่หน้า dashboard ครับ พอถึงหน้า dashboard เสร็จปุ๊บ ให้เราเข้าไปดูที่ ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมนะครับ ก็เสร็จปั๊บนะครับ จะเข้ามาที่ หน้าหลักนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาล่าสุดนะครับ เนื้อหาล่าสุดนะเพื่อนๆ เนื้อหาล่าสุดนะครับ ให้เราคลิกตรงคำว่าดูทั้งหมดครับ ให้คลิกคำว่าดูทั้งหมดนะครับ มันจะขึ้นมาถ้าเราคลิกเป็นดูหน้าทั้งหมดปุ๊บ จะขึ้นมาเป็นวิดีโอครับ เป็นวิดีโอหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น Reel ครับพี่น้อง แล้วก็จะเป็นไลฟ์แล้วก็จะเป็นพวกรูปภาพ พวกลิงก์ พวกอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าผมจะไม่พาไปดูนะ ผมจะให้ดูแค่นะครับวิดีโอ Reel แล้วก็ไลฟ์สดนะครับ ว่าเวลาดูตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผม ขั้นตอนแรกให้เข้ามาตรงหน้านี้ให้ได้ก่อนนะ จาก dashboard นะเพื่อนๆ dashboard เนื้อหาล่าสุดแล้วก็ดูทั้งหมดนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บจะขึ้นหน้านี้นะครับ หน้าที่เราดูอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จปั๊บให้เราคลิกเข้าไปดูที่วิดีโอนะครับ ถ้าเราคลิกไปดูที่วิดีโอนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือจะหน้าตาประมาณนี้ครับ หน้าตาประมาณนี้เนาะ ถ้าหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้านี้ยังไม่ใช่นะครับ ให้เราเลื่อนโทรศัพท์ขึ้นไปด้านบนครับ ให้เราเลื่อนโทรศัพท์ขึ้นไปด้านบนจะบอกรายละเอียดว่านะครับด้านบนนะให้เราเลื่อนขึ้นไปเสร็จปุ๊บจะบอกรายละเอียดว่าคลิปนี้มีการรับชมกี่นาทีนะครับให้เราดูนะครับการรับชม3นาทีมีเท่าไหร่การรับชม1นาทีมีเท่าไหร่นะครับแล้วดูเฉลี่ยเท่าไหร่จำนวนรับชมเท่าไหร่อันนี้คือเวลาจริงๆนะครับ อันนี้คือเวลาจริงๆนะทุกท่านนะครับอยากให้ดูตรงนี้ครับผมอันนี้คือของวิดีโอนะครับเรียวจะแตกต่างกัน เรียวจะขึ้นมาให้เลยนะครับว่านาทีรับชมเท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆอย่าหลงประเด็นนะครับให้แยกให้ออกนะครับวิดีโอเรียวไลฟ์สดนะครับทีนี้เราไปดูหน้าเรียวครับว่าเรียวเป็นยังไงบ้างนะครับเรียวก็จะปกติครับเรียวจะขึ้นมาหน้าประมาณนี้เรียวจะบอกเลยนะว่ายอดวิวเราเท่าไหร่นะครับแล้วก็นาทีรับชมเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ให้เราเข้าไปดูครับนี่ครับก็หน้าตาประมาณนี้ครับก็เข้าไปดูเลยครับนาทีรับชมเหมือนกันครับผมเราไม่ต้องไปดูเวลาเฉลี่ยเนาะเวลาเฉลี่ยนี่เอาไว้เราทำคลิปครับว่าเฉลี่ยให้เราดูว่าเราจะทำคลิปกี่นาทีแล้วเพื่อนเราดูกี่นาทีนะครับอันนี้ในขั้นตอนถัดไปนะแต่ว่าตอนนี้เราตามหาเวลาอยู่ให้เราดูตรงนี้ครับเราจะได้รู้ว่าวันหนึ่งต้องทำนาทีเท่าไหร่นะครับต่อไปครับเป็นไลฟ์สดว่าดูยังไงนะครับ ไลฟ์สดดูยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับว่าไลฟ์สดดูยังไงนะครับ ไลฟ์สดจะไม่มีอะไรที่แบบต้องดูนะครับไลฟ์สดจะเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ไลฟ์สดไม่มีอะไรให้ดูนะเพื่อนๆไลฟ์สดจะนับจากเวลาที่ เราทำการไลฟ์ครับจะไม่ขึ้นอะไรให้เลยนะครับก็คือให้เรานับคร่าวๆนะครับไลฟ์ไป1ชั่วโมงมีคนดู10คนอยู่กับเราตลอด เท่ากับไลฟ์สดนั้นเราได้600นาทีครับอันนี้คิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆ10คน 10 คนดูไลฟ์ไป60นาทีนะครับเราได้600นาที นะครับเพื่อนๆนะครับฝากทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ นะครับก็ฝากการนับเวลานะครับอย่าหลงทางอย่าหลงประเด็นนะครับอย่าเอายอดวิวมาเป็นยอดนาทีนะครับเพื่อนๆนะครับพยายามดูให้หมดครับอย่าลืมนะ3อย่างครับมีวิดีโอมีเรียวมีไลฟ์สดครับ นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าหลงทางถ้าหลงทางเสียเวลาครับเหนื่อยด้วยครับเพื่อนๆคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมติดตามโจอุดรจนจบคลิปนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับในการทำคลิปนะครับในการเป็นครีเอเตอร์มือใหม่นะครับฝากครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านนะครับทำให้เป็นทำให้ได้นะครับมีเวลาพักผ่อนเพื่อนๆนะครับวันละ 1,000 นาทีครับผมย้ำอีกรอบนะ 1,000 นาทีต่อวันหาได้ครับแต่อันนี้ถ้าใครจะผ่านเร็วนะถ้าใครจะผ่านเร็วนะครับคลิปเรียวมีประโยชน์นะครับคลิป1นาทีถ้าเป็นไวรัลนะผมย้ำนะครับถ้าเป็นไวรัลนะครับ จะ ทำได้นะครับทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับ สมมุติว่าเราลง 1 นาทีแล้วกันนะครับ เราได้ผู้ชม 60,000 คน 60,000 นาที จบครับคลิปเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดครับผม แต่ถามตัวเราเองนะว่า เราจะทำคลิปได้แบบนั้นหรือเปล่านะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับเท่านี้นะครับผม ครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ